สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของวังน้อย นิวส์นะครับ ประชาสัมพันธ์โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับ โดยการนำของท่านผอ.อำพลโงวันนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับ ดำเนินรายการโดยผมนะครับ อภิรักษ์นาภูวงศ์นะครับ ครูช่างอุตสาหกรรมศิลป์นะครับ โดยนะฮะเราจะรวบรวมข้อมูลนะครับ ข่าวสารกิจกรรมนะฮะ รวมถึงความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับของทางโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับ มานำเสนอให้กับผู้ปกครองนักเรียนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะได้รับทราบติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ เหล่านี้นะครับ โดยท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ เหล่านี้นะครับ ผ่านหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับ ช่องทางแรกนะครับ ติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับ ประชาสัมพันธ์โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ท่านสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องครูช่าง Channel นะครับ ชื่อว่าครูช่าง Channel นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ได้นะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับ ข่าวแรกประจำสัปดาห์นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะครูและบุคลากรโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับ โดยการนำของท่านผอ.พลโงวันนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับ ได้ร่วมใจกันเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนเปิดภาคเรียนนะครับ
เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นำโดยคุณครูฉวีวรรณ ท่าวัง ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน มาร์กจุดนั่งรับประทานอาหารกลางวัน ที่บริเวณโรงอาหาร เพื่อส่งเสริมมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing พร้อมกันนั้น ได้กั้นบริเวณทางเข้าเพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้เข้าไปที่จุดคัดกรองที่เจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่ณจุดเดียวกัน นำโดยคุณครูธนวัฒน์ขันธพัฒน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป พร้อมทั้งได้นำป้ายนิเทศในเรื่องโควิด สิบเก้า การให้ความรู้มาตรการป้องกันและวิธีการปฏิบัติต่างๆ ติดตั้งไว้บริเวณโรงเรียนโดยรอบ เพื่อให้นักเรียนได้สามารถศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา ต่อมาคุณครูฝ่ายพัสดุ นำโดยคุณครูปวินุช เปาลิก หัวหน้าฝ่ายพัสดุ และคุณครูพิชยมน หัวหน้าการเงิน ได้ทำการลงคอชุดโต๊ะเก้าอี้นักเรียนชุดใหม่ เพื่อที่ให้นักเรียนได้นั่งเรียนอย่างสะดวกสบาย แม่ เยอะขนาดนี้ สี่ทุ่มเสร็จไหมครับ
แม่เรียกได้ว่าพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็พร้อมใจกันนะครับร่วมมือร่วมใจกันคนละไม้ละมือนะครับในการพัฒนาในการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับโดยการเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกท่านนะครับนะโดยส่งเสริมมาตรการนะครับการเว้นระยะห่างนะครับรวมถึงความสะอาดนะครับการแพร่กระจายของ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับคณะครูและก็บุคลากรทุกท่านได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำงานตรงนี้นะครับ ต่อไปข่าวที่สองนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับมิถุนายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ทางโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิได้จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดและสร้างความสัมพันธภาพที่ดีระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครองและเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดได้อย่างใกล้ชิดกันมากขึ้น อีกทั้งเพื่อแจ้งแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนความก้าวหน้าทางการจัดการศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่นมากที่สุด โดยก่อนเข้าพื้นที่ผู้ปกครองและนักเรียนต้องผ่านจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลล้างมือ และลงชื่อเข้าพื้นที่ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่อสม.เมืองลำตาเสา หลังจากผ่านจุดคัดกรอง ผู้ปกครองและนักเรียนต้องลงทะเบียนรับเอกสาร แนวทางการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยจะแบ่งเป็นช่วงชั้นอนุบาล ช่วงชั้นที่หนึ่ง ปหนึ่งถึงปสาม ช่วงชั้นที่สอง ปสี่ถึงปหก และช่วงชั้นที่สาม มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ท่านผอ.อำพล งัววัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิ พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ ครูขวัญเรือนพุ่มเทียน หัวหน้าฝ่ายวิชาการ ครูสมพรพันธุรัตน์ หัวหน้าฝ่ายบุคคล ครูพิชยมน หัวหน้าฝ่ายการเงิน คุณครูธนวัฒน์ขันธพัฒน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป และคุณครูเฉลิมพงษ์สวนมะม่วง หัวหน้างานฝ่ายปกครอง โดยท่านผอ.อำพลโงวันได้เน้นย้ำเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียน การมาเรียน การเข้าแถว และการปฏิบัติตัวในโรงเรียน รวมถึงความร่วมมือจากผู้ปกครองในช่วงที่นักเรียนที่เรียนที่บ้าน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ครบตามจุดประสงค์และตัวชี้วัด ในการประชุมผู้ปกครองนักเรียนครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ปกครองนักเรียน ในการรับฟังรายละเอียด ผลการดำเนินงานของโรงเรียน และพัฒนาการของโรงเรียนในด้านต่างๆ รวมทั้งร่วมเสนอแนะในการพัฒนาโรงเรียนในการดำเนินงานต่อไป
อ่านะครับในส่วนของการปฏิบัติตัวนะครับแล้วก็กฎระเบียบข้อบังคับนะครับต่างๆที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับใน วันเปิดภาคเรียนนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับก็เพื่อที่จะตอบสนองนะครับนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับแล้วก็ ป้องกันการแพร่กระจายนะครับของโควิด สิบเก้า นะครับกฎระเบียบต่างๆที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับได้อยู่ร่วมกันนะครับในโรงเรียนเนี่ยอย่างมีความสุขนะครับโดยภายใต้กฎระเบียบอันเดียวกันนะครับ สำหรับการนำเสนอข่าวนะครับในสัปดาห์แรกนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็มีทั้งหมดทั้งมวลนะครับสองข่าวด้วยกันนะครับประจำสัปดาห์นะครับโดยทางประชาสัมพันธ์โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับก็จะรวบรวมข่าวสารต่างๆนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับมานำเสนอให้กับผู้ปกครองนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับทราบข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของทางโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิต่อไปทุกๆสัปดาห์นะครับโดยสัปดาห์ต่อไปนะครับจะมีข่าวสารอะไรมานำเสนอกันนั้นนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับกันต่อไปนะครับโดยเราจะนำเสนอทุกๆวันจันทร์นะครับของสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบข่าวสารข้อมูลต่างๆพร้อมกัน สำหรับวันนี้นะครับวังน้อย นิวส์นะฮะโดยประชาสัมพันธ์โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับโดยการนำเสนอของผมนะครับอภิรักษ์นาภูวงศ์นะครับครูช่างอุตสาหกรรมศิลป์ครับโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ